นะครับอันนี้ก็น้องตองก็ กินข้าวเช้าอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับต้องให้กินผักผลไม้ก่อนนะครับก่อนที่จะกินข้าว วันนี้ก็เอาข้าวให้น้อยหนึ่งก็พอแล้วอันกินเยอะแยะกินกับเยอะๆเออกินกับเยอะๆด้วย อืม นะน้องตองก็กินแล้วครับ เอฟ ซี เย็นไหม อากาศหนาวแล้วเย็น
พ่อไม่ต้องแช่แตงกวาไว้ในตู้เย็นนะ
หืม มันจะแซ่บ
เหลือฟัน
โอ้ยพ่อก็ไม่ได้เอาออกมาไว้ตั้งแต่เช้าพุ่นแหละ เราต้องแช่ไว้เพราะว่าอ่า อ่า กินผักเยอะๆมะเขือเทศด้วยกินทุกอย่าง ต้องกินทุกอย่างนะไข่ด้วยไข่ต้องกินให้หมดฟองหนึ่งอย่าง น้อย
อืม
ๆนะครับ
กำลังอร่อย
อืมกำลังอร่อย <laughs> เออเอากินกินกินเยอะๆ
สวัสดีค่ะ
จะได้แข็งแรงแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือให้เก่งๆอ่านหนังสือทุกวันทุกวันด้วยนะ ไปแล้วก็ตั้งใจฟังครูสอน ถ้าน้องตองอยากจะ ทำงานแบบ อยู่ตามร่ม ถ้าเรียนถ้าเรียนน้อยนะเหมือนพ่อนี่แหละ เรียนน้อยเพราะว่าไม่เชื่อฟังพ่อแม่บอก พ่อแม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนเดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะได้ไปทำงาน ดีๆพ่อก็เถียงแม่บอกว่าโอ้ยมันไม่มีงานที่ไหนทำหรอกคุณแม่ เพราะว่ามัน
ปัจจุบัน
เพราะว่ามันมีแต่ตอนนั้นอ่ะบ้านเรานะ ทางรถก็ยังไม่ถึง มันมีแต่ทางวัวทางควาย พ่อก็ไม่เชื่อพ่อก็ไม่คิดว่าจะ อ่าจะได้เห็นรถเห็นเรือแต่น้องตองนะมันเห็นแล้วเนี่ยความเจริญขึ้นมาแล้วน้องตองเห็นหมด น้องตองเกิดมาโชคดี เห็นทุกอย่าง แต่ก่อนพ่อเกิดมาเห็นแต่ ป่าดงพงหญ้านะเห็นแต่วัวเห็นแต่ควาย
แล้วก็เห็นแต่วัว
ไม่ได้เห็นรถเห็นเรือแบบนี้ ไม่ได้เห็นเครื่องบินแบบนี้
เคยขึ้นแล้วด้วย
อืมนั่นแหละ
ขนาดหนูอายุน้อยกว่าพ่อนี่หนู ขึ้นก่อน
เออนั่นแหละพ่อจึงบอกว่าให้น้องตองเรียนหนังสือเพราะว่าหนังสือนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตของเรา
ถ้าพ่อไม่มีหนูนะไม่แน่ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน
เออใช่แล้วก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีพ่อ น้องตองก็อาจจะไม่ได้เกิดมา อืมมันก็เหมือนกันมันก็เราก็ ทำบุญร่วมกัน เราเราก็ตั้งใจเรียนเกิดมาแล้ว เราต้องทำให้ดีที่สุด อืม
แล้วพี่แหม่มกับพี่หมดอ่ะ
อ่านั้นน่ะน้องตองน้องเอ้ยน้องน้องแหม่มโตแล้วไปทำงานแล้วก็น้องแหม่มก็ อ่ายังเรียน ถึงม หกอยู่ ก็ก็ก็ยังดีอยู่ แต่ว่าอ่าแต่ว่าอ่า แต่ว่าอ่าน้องมอสน่ะ น้องมอสก็ เรียนถึงมสามอยู่
ฮะ
มสาม แต่ว่าเหมือนกับมหกแล้วนะเพราะว่าน้องน้องมอสต้องบวชเรียนน้องมอสก็ถึงมหกแล้ว ไอ้มอสไอ้มอส ไอ้ของน้องตองแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไอ้มอสก็ยังบวชเรียนอยู่
กี่ปีแล้วที่ไม่ได้เรียน
น้องตองก็ น้องตองก็ตั้งใจเรียนให้เก่งๆนะครับนี่ก็ให้น้องตองยังไม่ได้ให้น้องตองกินข้าวเฮ้ยกินไข่ด้วย ไข่กินด้วย มากินอย่างเดียวมันไม่ไหว
อยากกิน
เดี๋ยวกินอ่ะ ต้องกินอันทีละอย่างทีละนิดทีละอย่างไปเรื่อยๆก่อน เออเดี๋ยวเอานมมาก่อน
หนูได้กินอยู่
เดี๋ยวมีทั้งนมมีโยเกิร์ตกับนมอะไร นมไอ้นมขวดใหญ่เลยนะน้องตอง
ไหน
นี่ไง นมอันนี้อร่อยไหมเนี่ย เคยกินไหม นมแบบไหนนมเปรี้ยวอ่ะ
เคยเคยกินอยู่แต่มันรสชาติจืด
มัน มันรสชาติจืดว่ะ แล้วเราก็เราก็กินนมเปรี้ยว
หนูได้กินนมอยู่ตอนเช้าอ่ะ
แล้วก็กินนมเปรี้ยว
หนูได้กิน
อืมแต่ว่าขวดใหญ่นะ เพราะว่าขวดเล็กพ่อไม่ได้ซื้อ แล้วก็รินใส่แก้ว รินใส่แก้วเอา
หนูบอกว่าพ่อว่าหนูได้กินนมตอนเช้าอยู่
อืมกินก็รู้แต่ว่านั้นเป็นนมจืดตอนนี้ เรากินนมเปรี้ยว ขวดใหญ่ๆแล้วก็รินใส่แก้วเอา เอาไหม
อยากได้แบบมินิอ่ะ
อยากได้แบบนี้
อยากได้แบบมินิ
มิลิ แล้วก็น้องตองน้องตองไม่เลือกเอาเมื่อวานเนี่ยพ่อก็เลือกไม่ถูก
พ่อเอามันใหญ่มาทำไม
เอาเอามันใหญ่มันจะนานหมดไง แล้วก็รินกินทีละน้อยแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็รินกินทีละเล็กละน้อย หรือว่าเอาโยเกิร์ตนี่แหละเนาะ มัน จะได้อร่อยหน่อย กินไข่ด้วยกินไข่ด้วย กินไข่ด้วยกิน ลาบด้วย รถเราก็มาสตาร์ทไม่ค่อยติดแล้วนะมันหนาว
ฮะ
มันหนาว
รถหนาวเป็นด้วยเหรอ
โอ้โหหนาวเป็นนะ อืมเพราะว่าเราสตาร์ทแล้วมันไม่อยากจะติดนะ
มันอยาก
แอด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 
มันอยากพักผ่อน
เออ เพราะว่ามัน มันเหนื่อยแล้ว มันอยากพักผ่อนมันเหนื่อย มันก็สักนะมันก็ไม่อยากจะลุก เราปลุกมันมันก็แอะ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 
นอนไง
เนี่ย
เหมือนใครเหมือนพ่อเลย
โยเกิร์ตเนี่ยโอ้ยพ่อตื่นแต่ลุกลุกแต่เช้า ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเดี๋ยวพ่อ วางไว้นี่แหละ กินด้วยมะแตงก็กินด้วย
วันนี้พ่อตื่นกี่โมง
อันนี้ โอ้พ่อตื่น นั่นอยู่
ปิด
พ่อตื่นตีสี่ห้าสิบแล้ว
แป๊บนึงปิดก่อน
เออ เอาเอากินตอนไข่ด้วย เอาช้อนตักเข้าตักเข้ากัดกึบเลย
ไข่ไม่เป็นตา
กัด
แม่
จับกึบเลย
เอ็มน้ำ
ฮะ ไข่ยังไม่ได้กินสักลูกเลย อืม
มันน่ากินไหมเนี่ย
น่ากินมากเลย อืม
ก็ชอบอ่ะ
น่ากินมาก
ดู
เพราะว่าอุ่นเรียบร้อยนั่นแหละเขาเกะกะว่าเขาไข่ทอดแล้วนะนั่นนะ ไข่ทอดแล้วพ่ออุ่นเรียบร้อยแล้ว
มากินให้หนูดูหน่อย
พ่อจะกินอยู่แล้ว นะแล้วก็กินคนละลูกนะ
อืม
เอ้ย
ไม่
อ่ะ
ครึ่ง
นะ
คือคนละครึ่ง
โอ้ยคนละครึ่งก็อาจิ้มออกดูสิ แบ่งเลยคนละครึ่ง ระวังถ้วยคว่ำนะ เฮ้ยระวังระวัง
หนูเอาครึ่งนี้พ่อเอาครึ่งนี้
เออ เออ ให้พ่อได้เยอะใช่เออ
<laughs> ให้พ่อมีแรงก่อนจะไปส่ง
มามา
พ่อชอบมากินข้าว
เอามากิน ตักกินเลย เอา เอฟ ซี กินแข่งกันอ่ะทำเลย งำ
อืม
อือ
อี
หมดแล้ว
อืมหมดได้
อืม อืมอร่อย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 กินดีๆ
อืม
อืม เอา
กินแล้วนะคะ
เฮ้ย ดูดูดู เอฟ พี กินแล้วเนี่ย เออโกงเดียวเลยนี่เจ้า
ไม่ได้โกง
อื
ก็แบ่งครึ่ง
ม แบ่งครึ่งพ่อกินไข่แดงก็กิน อืมของน้องตองยังเหลือ
ให้พ่อกิน
โกงกันนั่นนี่นะ
ไม่ได้โกง
แล้วกินกินกิน
ไม่ได้โกง
ไม่ได้โกงทำแบ่งครึ่งแล้วกินไม่หมด กินเลยนี่แล้ว
ไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว
อืม นะอิ่มแล้วครับ เอฟ ซี
นี่หนูไปล้างมือก่อน
โอ้ย อิ่มแล้วครับไป ล้างมือ